เรื่องสมุนไพร
ไว้ใจผม
อ้าวคำนี้หมอเสงพูดเนี่ยครับ
ใช่ แต่ทำให้คนรู้จักสมุนไพรไทยไปทั่วโลกอะ
นี่
นี่คือสัญลักษณ์สมุนไพรไทยของหมอเสงครับ
ส่วน
ครับ
ส่วนส่วนส่วนเรื่องยันจะไว้ใจใครดี
ต้องไว้ใจอาจารย์ไพโรจน์แล้วล่ะ
เออนะทุกคนก็มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองที่คนต้องจดจำ
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
สมุนไพรไทยดังไปทั่วโลก
ๆหมอเสง
หมอเส ง
ไข่นอทำให้สมุนไพรหมอเสงดังไกลไปทั่วโลก
อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
อย่าอย่าให้จับพิรุษได้
ของดีของดี
หมอเสงได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวันที่ 23 มกราคมนะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลไปงานศพกันเป็นจำนวนมากทั้งที่บริษัทแล้วก็ที่วัด หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามีบุคคลผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้หมอเสง แล้วก็รู้จักกระบวนการทำอะไรต่างๆนะครับ ก่อนที่หมอเสงจะเริ่มตรงนี้ซะอีก ท่านนั้นคืออาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา อยากให้อาจารย์ช่วยเล่านิดนึง
ครับ
ว่าหมอเสงในสายตาของอาจารย์ที่อาจารย์ได้ไปคลุกคลีอยู่กับท่านเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ไม่รู้จักกันมาก่อน
อืม
ย้อนหลังไปก็ได้อ่านหนังสือแมกกาซีน ว่าท่านจะอยากทำแฟรนไชส์
อืม
ของสมุนไพร แต่เราอะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจขายตรงเครือข่าย เราเห็นสินค้า
ครับ
สินค้าไทยน่าจะมานำเอามาทำขายตรงได้ และน่าจะประสบความสำเร็จได้เพราะมีจุดขาย
อืม
ทีนี้พอเข้าไปคุยกับคุณหมอเสงสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้จากตัวคุณหมอเสงคือท่านเป็นคนใจดี ใจนักเลง พูดคุยง่าย
หมอเสงชวนเข้าไปหรือยังไง
เข้าไปเองไม่รู้จัก
เข้าไป อ๋อ
ไปจากหนังสือแมกกาซีน บันเทิงดาราอะไรพวกเนี้ยที่ท่านลงโฆษณา
เพื่ออาจารย์จะไปทำสื่อให้ท่าน
ไม่
อ๋อ
จะชวนท่านมาทำขายตรง
อ๋อเพราะอาจารย์ขายตรงอยู่แล้ว
อ่า ครับ
อ๋อ
เพราะอยากเอาสินค้าท่านมาทำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็พูดคุยกันประมาณสามสี่ครั้ง
ครับ
ก็เป็นการจับมือทำร่วมกัน
พูดกันสามสี่ครั้งหมอเสียงตกลงเลย
ตกลง
อืมเพราะ
เพราะเราก็จริงใจท่านก็จริงใจ
ผมมองมองเห็นว่าถ้าทำเอายาตัวเนี้ยนะของท่านสมุนไพรท่าน
ครับ
ไปทำขายตรงแล้วมันจะบรรเจิด
เรามองเห็นอย่างนั้น
อาจารย์มองเห็นนะฮะอื
ครับ มองเห็นอย่างนั้น
ม
เพราะว่ามีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้ว โดยเฉพาะว่านมดลูกเนี่ยคือกลุ่มคนที่ผู้หญิงหรือคนท้องหรือคนที่คลอดบุตรใหม่
อืม ต้องกิน
ๆ ก็
อืม
เป็นลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ครับ
แล้วคนเกิดวันวันว่าเท่าไหร่วันต้อง
พอเข้าไปสัมผัสปุ๊บอยู่กับคุณหมอเสงประมาณสองปี คุณหมอเป็นคนใจดี เป็นคนใจถึง
อืม
เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร
อืม
เพราะฉะนั้นคนรักท่านเยอะ
หมอเสงเป็นคนที่ไหนโทษที
เป็นคน
ใช่ชางเซานะ
ฉะเชิงเทรา อ่าแปดริ้ว
อืม
แต่ว่าท่านอยู่กรุงเทพนี่แหละ
อ่า
ท่านอยู่กรุงเทพนี่แหละ
ครับ
ก็ไปทำปีแรกก็ประสบความสำเร็จยอดขายเป็นพันล้านนะ
โอ้
ครับ
พออาจารย์เข้าไปนะ
ครับ
จากที่ไม่
ก็เริ่มเริ่มต้นจากคนแรกเนี่ย เป็นคนแรกเลย
เหรอฮะ เริ่มต้นคนแรกเลยคิดตรงนี้นะ
คนแรกเลย ครับเขียนแผนการตลาด
ขายตรง อ่า
ของบริษัทหมอเสงผมเป็นคนเขียนเอง
อืม
อที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะแล้วก็
โอ้
บุคลากรทางด้านการตลาดทั้งหมด ในเครือข่ายของธุรกิจขายตรง
อืม
ที่มีอยู่ปัจจุบันน่ะหัวหัวทั้งหมดคือเริ่มต้นจากผม
อืม
ผมเป็นคนแรก
อืม
ทำอยู่ที่นั่นสองปี ปีละพันกว่าล้านพันกว่าล้านสองปี
โอ้
แต่เป้าหมายผมไม่ได้ไม่ได้แค่นั้น เป้าหมายผมคือเป็นสมาชิกเป็น member มาแล้วประสบความสำเร็จแล้วมาเป็นผู้บริหารก็ประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
เราต้องเป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็ต้องประสบความสำเร็จด้วย
อ๋อ
นี่คือเราตั้งเป้าหมายของเราเป็นขั้นตอน
อาจารย์ไม่ได้หยุดนิ่งละใช่ไหมคิดตลอด
ของชีวิตเรา เราเรามีเป้าหมายชีวิตของเราอพอทำที่นั่นได้สองปีก็มีเงินมีทองพอที่เราจะเปิดบริษัทของเราเองได้มีทุนสำรอง
อืม อืม
ก็มาเปิดของเราเอง ก็จนถึงปัจจุบันเนี้ย
เหรอ อืมอาจารย์ก็ยังทำอยู่
ครับ ก็ประสบความสำเร็จ ครับ
อืม ในปีแรก ซึ่งหมอเสงสามารถทำเงินได้เป็นพันๆร้านนี่ ท่านเป็นไงฮะ ท่านอุทานบ้างไหมฮะ
ก็สร้างโรงงานที่หนองแคสระบุรีเลย
ขอไปสร้างโรงงานแล้ว
เดิมทีเนี่ยท่านอยู่ที่ดินแดงโดยใช้หลังบ้านเป็นเป็นจดเป็นสถานที่ผลิตยาก็ใช้ใช้บ้าน
อ๋อ
ก็ขยับขยายเป็นโรงงาน ก็หมายถึงว่าเจริญเติบโตขึ้น
อื
เออแล้วท่านก็มีภรรยาคุณเล็กนะอยู่กับท่านคุณเล็กก็เป็นคนดี
ม อืม อืม
เออก็ดูแลคุณหมอเสงได้ดีด้วย
ช่วยกัน
ครับช่วยกันผัวเมียร่วมใจขี้ไก่เป็นทอง ก็ประสบความสำเร็จ ครับ
เออนะแล้วก็สมุนไพรของหมอเสงเนี่ยอย่างอาจารย์บอกว่า มันไปถึงสมุนไพรโลก
ครับ
อย่างนั้นไหมมันยังไงไปยังไง
กระจายกระจายไปทั่วโลกคนไทยอยู่ที่ไหน สมุนไพรไทยตามไป
ตามไป
คนไทยยังเชื่อสมุนไพรไทยอยู่
ก็หยิบไป
หยิบไปแล้วบอกต่อชาวต่างชาติด้วย ชาวต่างชาติได้ทดลองกินดีบอกต่อไปอีก
อืม
ขยายไปทั่วไทย
อืม
ทั่วโลก
เพราะฉะนั้นมันมันก็ถือว่าหมอเสงเป็นผู้เปิดตลาดโลกให้สมุนไพรได้ไหม
ครับ
อืม
ได้เลย
เนาะ
นะตั้งแต่ปี 2002 ปีนี้ปี ยี่สิบสองยี่สิบปีแล้วฮะที่ผมรู้จักหมอเสงมา
อืม
ยี่สิบปีเต็ม
ครับ
ครับ
แต่หลังจากสองปี หลังจากสองปีที่อาจารย์ออกมานี่กิจการของท่านก็ใหญ่โตขึ้นอีก
เติบโตอยู่แล้วเครือข่ายมีแต่เติบโตเพราะเครือข่าย
อ๋อ มันวางไว้แล้ว
มีการใช่
ระบบถูกวางไว้แล้ว
มันวางแล้วหนึ่งแตกเป็นสองสองแตกเป็นสี่มันโตอย่างนี้อยู่แล้ว
อื
ใช่
ม ก็แม้ว่าสองปีอาจารย์จะออกมาแล้วนะ ก็คงอาจจะมีการต่อสายพูดคงพูดคุยกันบ้างใช่ไหมฮะ
ครับรักกันอยู่
อืม
รักกันอยู่
อืม
ครับ
เอ่อช่วยกันสร้างสรรค์นะ
ครับ
จนสมุนไพรไทยเป็นสมุนไพรโลกไปเลย
ถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม
น่าจะเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย
อืม
ครับ
ในฐานะมุมมองของต้องบอกว่าอาจารย์เป็นนักการตลาดคนหนึ่งอะนะ
ครับ
สมมติอาจารย์มองของต่างๆเนี่ย พอมองเห็นตรงนี้ ไอ้นี่น่าจะขายได้ ใช่ไหม
ครับ
ไอ้นี่น่ะขายไม่ได้
มองมองรู้
มองทะลุเลย
ใช่
อ๋อ
รู้
มันมองยังไงอาจารย์ มันลึกขนาดไหน
มันเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
อ๋อ
ของเรา สมัยก่อนผมก็เอาเครื่องกรองน้ำมาทำ
อืม
เครื่องกรองน้ำแล้วก็จินตนาการว่า หอพัก
อืม
คอนโด มันมีกี่ห้องทั้งประเทศไทยเขาต้องหิ้วถังน้ำ
อืม อ่าอ่า
ต้องซื้อแพ็คน้ำขึ้นไปกินแพงด้วย
ไอ้น้ำก็ไม่สะอาด
สะอาดหรือไม่สะอาดก็แล้วแต่แต่ว่าเขาถือว่าสะอาดเขาก็หิ้วขึ้นไปกินแต่ถ้าเกิดเรามีเครื่องกรองน้ำซื้อแค่เจ็ดแปดพันบาทหมื่นบาท
อืม
แล้วก็เอาน้ำประปาเทใส่แล้วก็เปิดกินได้เลย แล้วไม่ต้องซื้อน้ำอีกต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นเจ็ดพันบาทเนี่ยปีเดียวก็คุ้มเนี่ย
จะมาต่อจากท่อเข้าไปเลย
ใช่
อ๋อ
ตักน้ำเทใส่ข้างบนได้แล้วก็หยดลงมาก็เนี่ยผมก็ทำประสบความสำเร็จ
นั่นคือกี่ปีแล้วอาจารย์
ยี่สิบห้าปีที่ผ่านมา
อืมณวันนี้
ครับ
เอ่อในในหัวสมองมันสมองของอาจารย์ ก็ยังมองอะไรเป็นการตลาดหมด
มันเหมือนถูกฝึกมา มันเหมือนเราฝึกตัวเองมาให้เป็นนักการตลาด
อืม เนาะ
เพราะฉะนั้นมองอะไรก็เป็นการตลาด
ให้เป็นเงินเป็นทองได้
ครับ
มองขี้ไก่ให้เป็นเงินเป็นทองก็ได้
ครับ
<laughs> อย่าไปเหยียบมันแล้วกัน <laughs> เพราะฉะนั้นอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่บุคคลธรรมดานะครับ ท่านก็บุกเบิกเรื่องนี้มาจนกระทั่งแม้ว่าเบื้องหลังของหมอเสงก็คือท่านนี่แหละ ไปช่วยทำให้ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าดังค้างฟ้าไปเลยกับสินค้าของท่านนะครับ
ร่วมมือร่วมใจ
ต้องใช้สมุนไพรไทยนะโอว่าสมุนไพรดังไกลออกไปทั่วโลก
ต้องใช้สมุนไพรไทย
เมืองไทยมีโชคเมื่อมีสมุนไพร หมอเสงท่านจ๋าท่านจ๋าอะเห็นกันไหม เป็นคนให้สมุนไพรดังไกลไปทั่วโลกเอ้ยนะแต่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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรน
ขอบคุณพี่ป้านะอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ